ครับ หลัดซ่อมดีนะครับมื้อนี้ มาติดตั้ง ลูกลอยนะครับ เนี่ยเป็น ถังสูงนะครับ ถังสูงใส่ระบบ โซล่าเซลล์ นี่แผงโซล่าเซลล์ ที่นี่นะครับที่แรกบ่ได้คันได้ใส่ลูกลอยนะครับ แต่ที่มีปัญหาว่า เวลาเรา น้ำนะครับเวลา เครื่องอ่า submerse ทำงานนะครับน้ำก็จะล้นนะครับมันบ่ตัดนะครับ ต้องมาเที่ยวปิดเปิดเอานะครับที่นี่นะครับเราก็ มาใส่ลูกลอยนะครับ กลับมาเบิ่งตู้ก่อนนะครับตู้ก็จะเป็น นี่นะครับ Handuro ตู้ control นะครับตู้ control ของ อ่าเป็น ตู้ control ของ submerse ระบบ พลังงานแสงอาทิตย์นะครับนี่ ซึ่งเขาว่าเบิ่งนะครับนี่เขาว่าเบิ่ง วงจรนะครับที่เขา เขียนไว้นะครับมันก็จะมีเนี่ยครับมาเบิ่ง เนี่ยลูกลอยนะครับนี่ลูกลอยก็จะต่อต่อไฟที่เฮด ช่องที่เฮดกับคอมนะครับนี่ลูกลอยนะครับ เดี๋ยวมาเปิดเบิ่ง ด้านในนะครับนี่ นี่นะครับ ก็จะมี ที แอล ที เอช คอมนะครับ ซึ่งตามผังนะครับเขาให้ต่อ ที เอช กับคอมนะครับ แต่ว่าที่นี่นะครับเขามีลูกลอยแบบ สามเส้นนะครับนี่ ลูกลอยแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็คือถ้ามันอยู่ลักษณะนี้นะครับนี่ก็ถือว่าน้ำขาดนะครับนี่คันหอยอยู่สินะครับ น้ำขาด ก็เส้น สีดำนะครับสีดำ อ่ามันก็จะต่อกับ สีดำนี่เป็นคอมมอนนะครับมันก็จะต่อกับ อ่าสี ก็จะต่อกับสีฟ้านะครับนี่ ถ้าน้ำเต็มนะครับคือลูกลอยอยู่ลักษณะ อ่าขึ้นมาแบบนี้นะครับนี่ สายคอมมอนนะครับสีดำมันก็จะต่อกับสีน้ำตาลนะครับนี่ อ่าเป็นลักษณะ แบบสามเส้นนะครับ แต่ปะแต่ว่าถ้าเป็นลูกลอยนะครับลูกลอยแบบ อ่าสองเส้นนะครับเขาก็ เขาต้องต่อสายไฟนะครับจาก ที แอล นะครับมาใส่คอมมอนก่อนนะครับนี่ ตัดสายสั้นๆแบบนี้นะครับนี่ เออเอามาจากจำจาก ที แอล นะครับ นี่ ที แอล มาต่อใส่ common นะครับ อ่ะนะครับนี่นะครับ ต่อเรียบร้อยนะครับ อันนี้ทดสอบก่อน ทดสอบก่อนไอ้ ตัวลูกลอยนี่ครับ ลูกลอย ลอยแบบนี้ ก็คือสีดำนะครับ สีดำเป็น common นะครับ สีดำต่อใส่ common สีน้ำตาลต่อใส่ ที เอช ที เอช ก็คือ tank high นะครับนี่ กรณีที่ น้ำเต็มนะครับนี่ น้ำน้ำเต็มหรือว่า น้ำมันดันขึ้นมันเต็มแท่งแล้วมันก็จะตัดนะครับ มันก็จะตัดมันก็จะมาต่อตัว ที แอล ที แอล ก็คือ tank low นะครับนี่ ที แอล tank low นะครับ ก็คือมาต่อตัวนี้นะครับเฮ็ดให้ submerse ทำงานนะครับ หลังจากที่ทำงานไป จนว่าน้ำมันมันทำงานน้ำเต็มแล้วนะครับน้ำเต็มแล้วมันก็จะตัดนะครับ เดี๋ยวมันทดสอบไปเบิ้งนะครับ เดี๋ยวลองเปิดเครื่อง นี่นะครับเบิ้ง นี่นะครับน้ำ น้ำไหลแล้วนะครับนี่ ได้ยินเสียงน้ำไหลนะครับก็คือนี่นะครับ เป็น คือลักษณะแบบ น้ำที่มัน บ่ทันได้เต็มแท่งนะครับ นี่ลูกลอยก็จะอยู่แบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะยกยกลูกลอยขึ้นในเบื้องนะครับ ว่า สถานะมันที่เป็นแบบใดนะครับ ยกลูกลอยขึ้นนะครับนี่ นี่นะครับ มันก็จะ นี่ถ้าน้ำเต็มนะครับ มันก็จะตัดการทำงานแบบนี้นะครับ นี่นะครับ อ่า ที่นี่ ใส่น้ำไปได้ ใส่น้ำไปนะครับ จนลูกลอยมันจมลงนะครับ นี่มันก็จะต่อการทำงานนะครับ นี่นะครับ สังเกตปุ่ม power นะครับ ปุ่ม power จะบ่กระพริบนะครับ นี่คือคือทำงานปกตินะครับ แต่ว่าถ้าน้ำ ถ้าน้ำเต็มแล้วนะครับ ลูกลอยขึ้นมาแบบนี้นะครับ นี่ลูกลอยขึ้นมาแบบนี้นะครับ เนี่ยปุ่ม power จะกระพริบ เอานะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเขาจะเอาขึ้นหลังจากทดสอบแล้วก็จะขึ้นไปต่อ อยู่ด้านบนถังสูงนะครับ อันนี้เป็นการทดสอบการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ว่ามัน ตัดต่อได้บ่นะครับ ถ้าเราบ่ทดสอบก่อนถ้ามีปัญหามันก็จะได้เที่ยวขึ้นเที่ยวลงนะครับ เอานะครับ เดี๋ยวขึ้นไปต่อ อ่าเข้าระบบ ครับทางสูงด้านบนนะครับ อ่านะครับนี่แหละ อ่ามา ทบทวนกันอีกเทื่อนึงนะครับ ก็คือ ถ้าเป็นกรณี อ่าใส่ลูกลอยแบบสองเส้นนะครับ ใส่ลูกลูกลอยแบบสองเส้นนี่ วิธีการต่อนะครับ ขั้นแรกนะครับเราก็ต้องมีสายไฟสั้นๆแบบนี้นะครับเส้นหนึ่งนะครับ เพื่อจะมาจำกับ อ่าตรง ที แอล นะครับ ที แอล มาต่อกับคอมนะครับ common นะครับนี่ เอาจำใส่กันเลยนะครับนี่ ต่อใส่กันแบบนี้นะครับ เนี่ย แล้วอีกสองเส้นนะครับ อีกสองเส้นนะครับเส้นหนึ่ง อีกสองเส้นที่เป็น ที่เป็นลูกลอยนะครับ ที่เป็นเส้นของลูกลอยมันจะมีอีกสองเส้นนะครับ เขาก็มาต่ออ่าเส้นหนึ่งต่อที่ H นะครับเส้นหนึ่งก็ต่ออ่า common นะครับ อ่าแค่นี้นะครับอ่าก็ถือว่า อ่าใส่งานได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น อ่ากรณีแบบลูกลอยแบบสามเส้นนะครับ เราก็ต้องมาจำนะครับนี่เราก็ต้อง อ่าจำสายจาก ที แอล มาหาคอมนะครับเขาก็ หา หาสายนะครับสามเส้น เส้นใดเป็น common นะครับเส้นใดเป็น common ก็ใส่ common เลยนะครับ อ่าอีกสองเส้นนะครับก็ต่อใส่ ที แอล กับ ที เอช นะครับ แค่นี้นะครับก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ นี่นะครับจากประกอบเรียบร้อยนะครับ สีดำ common นะครับสีดำ common สีน้ำตาล ที เอช สีฟ้า ที แอล ถ้าในกรณีที่ น้ำมัน น้ำมันเบิดลูกลอยตกนะครับ มันก็จะต่อระหว่าง common กับ ที แอล นะครับ แต่คันน้ำเต็มนะครับ มันก็จะมาต่ออยู่ common กับ ที เอช นะครับนี่ หลักการทำงานของมันนะครับ การต่อลูกลอยสามเส้นนะครับก็ต่อแบบนี้นะครับ เอานะครับก็เอาไว้ซ้ำนี้นะครับผู้ใดที่สงสัยยังก็ จังคอมเมนต์มาถามนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับช่างมือใหม่นะครับ ผู้ที่จะไปต่อระบบลูกลอยกับ ตัวตู้ control แบบ ใส่กับโซลาร์เซลล์นะครับ ใส่กับโซลาร์เซลล์ นะครับเอาเอาคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้สักก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Dum
Oh, Sunday.
da dum da dum.
Oh, oh, oh.